สวัสดีครับ ชีวิตมนุษย์นะครับ มีทั้งความสุขและความทุกข์ปนเปกันไป คงไม่มีใครสักคนที่มีความสุขที่สุดหรือว่ามีความสุขตลอดเวลาก็คงไม่ใช่คงไม่มีใช่ไหมครับ หรือไม่ก็คงไม่มีใครที่มีความทุกข์อยู่ตลอดเวลานะครับ ทั้งสองสิ่งนะครับเหมือนหยินหยางกลางวันและกลางคืนนะครับ เป็นสัจธรรมนะครับ อยู่คู่กันมา แต่บางครั้งเราก็หลงลืมนะครับ บางครั้งเราเกิดความทุกข์หรือเกิดความไม่สบายใจ คนนั้นทักคนนี้ทักนะครับ ปีชงบ้างละ ปีนู่นปีนี่บ้างละ หรือเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะแบ่งปันทุนเล็กๆน้อยๆนะครับ เรามีวิธีการอย่างไรบ้าง เป็นสิ่งที่ทิดแดนปฏิบัติให้เราสบายใจให้เรามีความสุขแก่ใจนะครับ ลองไปดูนะครับว่าการทำบุญของทิดแดนชอบทำบุญแบบไหน แล้วไปติดตามชมเลยนะครับ ตอนนี้ทิดแดนย้ายมาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ จังหวัดโคราชหรือนครราชสีมานะครับ เป็นจังหวัดใหญ่ตั้งอยู่กึ่งกลางของภาคอีสานนะครับ เป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดมี สามสิบสอง อำเภอนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างมากนะครับ ที่มีความพร้อมนะครับ นะ จังหวัดใหญ่ๆอย่างนี้มีอะไรบ้างที่เราอยากจะแบ่งปันในเวลาที่เราเกิดความทุกข์หรือเราไม่สบายใจ จะทำยังไงบ้าง เดี๋ยวตามติดไปเลยนะครับสิ่งแรกที่มักจะทำนะครับ ก็คือการไปไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ เป็นโคกระบือที่ไถ่มาจากโรงฆ่าสัตว์อยู่ที่วัดศาลาลอยนะครับ เนาะ ต่อไปอีกสิ่งหนึ่งก็คือการบนบานศาลกล่าวนะครับ ในภาพจะเป็นการบนเพลงย่าโมให้กับคุณย่านะครับ สถานที่ถ่ายทำตรงนี้อยู่ที่วัดศาลาลอยนะครับ เล่ากันว่าคุณย่าโมนะครับ ชอบฟังเพลงโคราชนะครับ เพลงโคราชเป็นเรื่องราวการบอกเล่าวิถีชีวิตนะครับ หรือว่าคติเตือนใจคติสอนใจต่างๆ ใครมาบนบานต่างๆ คุณย่าโมก็มักจะประสบความสำเร็จนะครับ ใครกำลังจะสอบราชการเอ่ย นู่นนี่นั่นไปนะครับ มา อ่าไหว้คุณย่าโมนะครับ ใครมีคดีความต่างๆ อยากจะให้ชัยชนะนะครับ มาเลยนะครับ ย่าโมนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือการแบ่งปันให้กับผู้ยากไร้ หรือว่าการบริจาคโลงศพนะครับ ที่แดนก็มักจะไปทำที่ป่าช้าจีนนะครับเนาะมูลนิธินี้อยู่แถวหัวทะเลนะครับ เวลาเราทำ อ่าบุญที่เรารู้สึกสบายใจนะครับ ได้บุญถึงกับผู้ยากไร้นะครับ ชักชวนกันมาทำบุญให้จิตใจเรามีความสุขสบายใจนะครับ การแบ่งปันเป็นวิธีหนึ่งเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เรามีความสุขนะครับ นี่เป็นวิธีทางแห่งความพ้นทุกข์ให้ชีวิตมีความสุขนะครับ เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทิดแดนจะเล่าให้เพื่อนๆที่น่ารักฟังนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาเมืองโคราช อยากจะแบ่งปันต่างๆให้กับผู้คนที่นี่นะครับ ขอเชิญมานะครับ ทิดแดนก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับสำหรับทิดแดนบ้านทุ่ง วันนี้จะกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับ ขจัดโรคภัยไข้เจ็บไม่เจ็บไม่จนนะครับนะทิ้งความทุกข์ความจนไปให้หมดเลยนะ ชีวิตเริ่มต้นใหม่นะครับ ผ่านเข้ามาผ่านความทุกข์มา ขอให้เพื่อนๆ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ทำอะไรต่างๆก็มีความงอกงาม มีสติตั้งมั่นนะครับ ทำอะไรก็ใช้สติมีความสุขนะครับเนาะแล้วก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ ติดตามกันต่อไป จะมีสิ่งใดบ้างมานำเสนอเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ สวัสดีครับผม